อย่าเสียเวลาเก็บเงินเลย หลายครั้งเราสามารถใช้เวลาหาเงินได้มากกว่าจะเก็บเงินอีก ยกตัวอย่างเช่น คุณใช้เวลานานแสนนานเดินทางไปทำงาน แต่มันน่าจะคุ้มกว่าและได้เงินมากกว่า ถ้าคุณหาที่พักที่อยู่ใกล้ออฟฟิศ จะได้เอาเวลาว่างมาทำอะไรที่ได้ประโยชน์ เช่นเรียนเพิ่มเติมหรือทำงานอื่นเพิ่ม พอเริ่มมีเงินสดเหลือใช้แล้วก็จะได้เลือกได้ คุณจะทำงานต่อหรือว่าจะเอาเงินไปจ้างคนอื่นให้ทำ แล้วคุณก็ไปเน้นที่โปรเจกต์ที่ทำเงินได้มากกว่า เพื่อที่อนาคตจะได้มีเงินมากขึ้นไงล่ะ และพยายามมองหาแผนการเงินสำรองไว้ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้แบบเดิมอย่างนี้หลายๆเดือน ถ้าหากคุณเกิดไม่มีเงินขึ้นมา วิธีนั้นก็คือพยายามหาแหล่งเงินที่เรียกว่า passive income หรือเงินที่ได้มาโดยที่คุณอยู่เฉยๆ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นเจ้าของอสังหา คุณก็จะได้ค่าเช่าทุกเดือน และคุณก็ไม่ต้องทำอะไร คุณจะเขียนอีบุ๊กก็ได้จะได้ได้ค่าลิขสิทธิ์ และคุณก็สามารถได้เงินเหล่านี้มาจากการลงทุนในอสังหา เล่นหุ้นหรือเงินปันผล คนรวยมักจะไม่ค่อยใช้จ่ายเงินไปกับไลฟ์โค้ชทั้งหลาย เพราะว่าชีวิตของเขามีประสบการณ์มากพออยู่แล้วนะสิ และพวกเขาก็รู้ว่าถ้าต้องการคว้าอะไรมาในชีวิต ชีวิตต้องมีเป้าหมายและมีแรงผลักดันเพื่อที่จะทำมัน หากคนคนนั้นไม่พร้อมจะขยันและทำงานหนัก ก็ไม่มีนักพูดหรือโค้ชคนไหนๆทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จได้หรอก ไลฟ์โค้ชพวกนี้ถึงได้เน้นไปที่คนรายได้ต่ำไงล่ะ คนที่ทำงานไม่เอาไหน เพราะคนกลุ่มนี้เชื่อว่าความมหัศจรรย์จะบังเกิดเหมือนเสกปิ้งได้ยังไงอย่างนั้น แค่ฟังไลฟ์โค้ชพูดเปล่าๆ เวลาทำอะไรต้องมีสัญญาแบบเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร คนรวยเขาไม่ไปตกลงธุรกิจกันด้วยแค่การ shake hand หรอกนะ คนจนต่างหากที่ทำอะไรก็จะเขินอาย ไม่ยอมเซ็นสัญญาเป็นหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่มีความรู้ทางกฎหมาย หรือว่าไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าโลภหรือนอยเกินเหตุ แต่นั่นแหละรู้ไหมว่ามันจะทำให้คู่ค้าของคุณจำการตกลงนั้นคลาดเคลื่อนเป็นอื่นไป หรืออาจจะมีการเข้าใจอะไรกันผิดที่เคลียร์ไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรเป็นตัวอักษรให้อ้างถึงเลยไงล่ะ คนรวยจริงเขาจะไม่ใช้เงินมือเติบกัน แม้ว่าเราอาจจะเห็นคนรวยขับแลมโบ แต่การตัดสินใจซื้ออะไรของเขาจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสถานะทางการเงินตอนนั้น คนเราไม่ได้รวยเพราะว่าใช้เงินเก่งหรอกนะ คุณก็ต้องเก็บเงินให้เก่งด้วย แบ่งเงินเป็นส่วนๆ ด้วยการโอนเงินแยกเข้าไปอีกบัญชีนึง เพราะมันง่ายมากเลยที่จะถอนออกมาปุบปับเวลาอยากได้ของ แต่เวลาเราจ่ายภาษีน่ะ เราไม่ได้เงินคืนนะ แล้วเมื่อคุณได้เห็นทั้งเงินเก็บและภาษีที่ต้องจ่ายแล้วก็ คุณจะไม่มีทางได้เอาเงินส่วนนี้มาผลาญเล่นง่ายๆได้อีกแล้วล่ะ คนมีเงินจะเติมคุณค่าให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยกระจายไปสู่โลก เริ่มด้วยการพัฒนาทักษะตัวเองและคุณภาพชีวิตตัวเอง ซึ่งจะช่วยให้คนอื่นเชื่อว่าคุณเหมาะจะได้รับเงินเป็นถุงเป็นถังเวลาทำงาน เพราะว่าสิ่งที่คุณเป็นก็จะตอบแทนเขาเหมือนกันในแง่คุณภาพชีวิตของเขา และคุณไม่ควรจะเน้นไปที่การเก็บเงินมากขึ้น ควรถามตัวเองว่าจะหาเงินให้มากขึ้นได้ยังไง คนรวยรู้ดีว่าจะเก็บเงินนั้น ที่สุดแล้วมันก็จะมีขีดจำกัดของมัน แต่การหาเงินได้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด คนรวยจริงๆ เขาไม่มาสนใจเรื่องความสวยความงามหรอก มีคนรวยมากมายที่ตัดผมเองที่บ้านด้วยซ้ำ หรือบางคนก็ให้ช่างมาดูแลผมตอนที่ไปดูงานต่างประเทศ คนรวยหลีกเลี่ยงอาหารขยะ ทุกวันนี้เขาจะเน้นไปที่การกินอาหารง่ายๆ แต่มีประโยชน์อย่างเต็มเปี่ยม เพราะอาหารขยะเนี่ยมีแต่คอเลสเตอรอลสูงปรี๊ดและคาร์โบไฮเดรต แต่วิตามินกับเกลือแร่ไม่มีเลย ทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพในภายหลัง และคนรวยก็เข้าใจดีว่าการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดแต่แรกนั้น ใช้เงินน้อยกว่าการมาแก้ทีหลังมาก คนที่ตั้งใจว่าตัวเองจะรวยเนี่ย เขาไม่เช่าบ้านกันนะ เขาซื้อเลย เวลาเราเช่าบ้านแปลว่าเรากำลังจ่ายค่างวดธนาคารให้คนอื่นนะรู้ไหม แล้วก็มีความเสี่ยงทางการเงินด้วยในกรณีที่เกิดมีอะไรเสียหายต้องซ่อม แต่การซื้อบ้านหรือคอนโดนั้น เจ้าของจะได้ทั้งทำเงินและมีทรัพย์สิน คุณไปเช่าที่เขาแถมคุณยังจ่ายค่างวดให้เขาอีก นั่นไม่ถือเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดเลย แน่นอนว่าการซื้ออสังหาเป็นของตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราทำได้ คุณก็จะเข้าใกล้การเป็นคนรวยเข้าไปอีกนิด คนรวยจะไม่เขียมหรือเขม็ดแขม่เวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพ พวกเขาจ่ายเงินค่ายาค่าประกันแบบแพงที่สุดรายปี เพื่อที่เผื่อมีอะไรจะได้รองรับได้ทันที คนรวยไม่ต่อราคาเรื่องสุขภาพ และจะไม่จ่ายค่าประกันช้าเด็ดขาด เพราะถือเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็จะตั้งเวลาไว้เลยว่าต้องจ่ายเมื่อไหร่ แล้วให้มันหักบัญชีอัตโนมัติ จะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมแพงๆ และคนรวยจะไม่นอนตื่นสาย เพราะว่ามีอะไรต้องทำมากมายในแต่ละวัน การตื่นเช้าจะไม่ทำให้เสียเวลาชีวิต มีการวิจัยหนึ่งบอกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนรวยตื่น สาม ชั่วโมงก่อนคนเริ่มทำงานอีก และมีเพียงคนไม่รวย สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทำแบบเดียวกัน คนรวยจะไม่ใช่แค่ซื้อของใหม่ แต่สำหรับพวกเขามันคือการลงทุน เขาจะลงทุนซื้ออุปกรณ์ทำครัวดีๆแพงๆ ไม่ใช่เพราะอยากจะสิ้นเปลือง แต่เพราะรู้ว่าการซื้อของคุณภาพดีนั้นจะใช้ได้ทนนานกว่า และจะเก็บเงินไว้เพื่อซื้อของที่แพงขึ้น ก็เลยไม่ได้มานั่งคิดว่าจ่ายไปเท่าไหร่ แต่จะคิดว่าราคาที่จ่ายไปแต่ละครั้งเป็นเท่าไหร่กันแน่ และอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โซเชียลมีเดียทุกวันนี้มีอิทธิพลมาก มันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีความสุขแถมยังไร้ค่าได้ ซึ่งไม่ได้ช่วยให้คุณทำตามเป้าหมายได้เลยถ้ามัวแต่ดูบ่อยๆ สำหรับคนรวยนั้นเขาเลือกที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับอดีตของตัวเอง ไม่ใช่กับคนอื่น เพราะว่าช่วยให้เขารู้สึกประสบความสำเร็จและมั่นใจมากขึ้น คุณค่าของเงินเป็นหนึ่งในกฎที่สำคัญของชีวิตสำหรับคนรวย แม้ว่าจะจ่ายเงินเป็นล้านๆเพื่อบ้าน คนรวยก็ต่อราคาเหมือนกันแหละ แต่บางคนก็ไปไกลมากกว่านั้น เพราะเลือกที่จะใช้เงินและทำตัวสมถะ อยู่บ้านราคาไม่แพง หรือซื้ออสังหาตอนที่มันยังไม่แพง แล้วพอราคาพุ่งขึ้นฟ้าก็จะได้กำไรงาม เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละสี่วัน เพราะว่าคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในออฟฟิศต้องออกกำลังกายบ้าง นอกจากจะช่วยให้หุ่นดีแล้ว การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ยังช่วยเพิ่มพลังงานและทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วย แถมยังช่วยให้เรานอนหลับได้ดี ทำงานได้เยอะขึ้น ตอนที่เราหางาน หลายคนชอบไปสนใจว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่คนอื่นเขาจะเน้นไปที่ว่าตำแหน่งใหม่จะช่วยให้เขาได้ความรู้ใหม่ๆมายังไง และจะเป็นประโยชน์ภายหลังอย่างไร บางทีการรับข้อเสนองานที่ได้เงินน้อยกว่า แต่ว่าเป็นบริษัทชื่อดังนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้ เพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสร้างเส้นทางเติบโตในอาชีพการงาน และเมื่อเวลาผ่านไปก็จะได้มากขึ้นเอง มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยจะฟัง Audio Book หรือ Podcast เวลาเดินทางหรือเวลาว่าง โดยมีแนวคิดว่าต้องไม่ให้สมองว่าง ต้องให้ข้อมูลที่มีแรงบันดาลใจ และให้ความรู้ตลอดเวลา คนรวยรู้ว่าเราไม่ต้องซื้อกางเกงยีนตัวละหมื่นก็ได้ หากมีทางเลือกอื่นที่มีคุณภาพดีกว่าที่อาจจะราคาถูกกว่าเยอะเลย เช่นเดียวกับการซื้อของอย่างอื่นด้วย คนมีเงินเขาจะไม่ทำตามเทรนด์แบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่ซื้อของคอลเลกชันใหม่ๆ เพราะว่าวันนี้มันยังดังและฮิต เพราะว่ามันไม่ใช่การลงทุนที่คุ้มค่า แถมสิ่งสำคัญกว่าก็คือ คนรวยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอวดให้คนอื่นมารู้ว่าตัวเองรวย เราต้องก้าวข้ามความรู้สึกถ่อมตัวและรู้จักโปรโมตตัวเองบ้าง บางคนคิดว่าการอวดความสำเร็จและทักษะจะทำให้คนไม่อยากเข้าใกล้ แต่ในทางธุรกิจแล้ว ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องทำตัวให้คนรู้จักเข้าไว้ อย่าหยุดเรียนรู้ คนที่มีเป้าหมายว่าต้องการเป็นคนประสบความสำเร็จนั้นจะพยายามหาความรู้และขวนขวายหาประสบการณ์ให้มากที่สุด พวกเขารู้ว่าการเรียนรู้นั้นต้องใช้เวลาตลอดชีวิต และข้อมูลใหม่บางอย่างอาจสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ จากที่ขัดสนก็มีสิทธิ์ร่ำรวยได้ คนที่มีเงินเขาจะรู้งบตัวเองและสามารถบริหารเงินได้ ไม่ใช้เงินเกินตัว และเวลาใช้บัตรเครดิตก็จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ต้องจ่ายดอกเบี้ย อ๋อ ลืมบอกว่ามีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ของคนมีเงินที่มีบัตรเครดิตมากกว่าหนึ่งใบ ในขณะที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีรายได้น้อยกว่า ถือบัตรเครดิตมากมายก่ายกอง แต่รู้ไหมว่ายิ่งมีมากก็จะยิ่งเสียค่าธรรมเนียมมาก และจะยิ่งทำให้ติดตามยากด้วยว่าใช้เงินมือเติบไปเท่าไหร่แล้ว